YouTube Creator Academy หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนที่ ยี่สิบ หัวข้อ ทราบถึงสถานการณ์ที่เข้าข่ายการใช้งานที่เหมาะสม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิโนวา ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมไพนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตะลุยข้อสอบ YouTube กันนั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist สอน How to Pro พี ซี Series นะครับ Facebook Series นะฮะ จัดเต็มนะครับ Line Official Account Series เกือบ เก้าสิบ ตอนนะ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค เข้าไปชมกันดีกว่าครับว่ามีทั้งหมด สี่ บทเรียนนะครับ แล้วก็ หนึ่ง บททดสอบนั่นเอง กดไปดูกันเลยนะครับว่าบทแรกสอนอะไรบ้างนะครับ บทแรกนะครับก็จะเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนะครับ กดเข้ามาด้านล่างนะครับ ก็จะมีแปลให้ด้วยนะครับว่าเนื้อหาอะไรบ้างนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สามารถจะเข้าใจภาษาอังกฤษนะฮะ ด้านล่างก็สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับ เยอะแยะมากเลยนะจ๊ะ นี่ครับ แปลไทยนะ แปลไทยนะครับสำหรับคนที่จะเอาคอนเทนต์ไปทำนะ โอเค บทที่หนึ่งกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงก็นะ กดไปแล้วนะจ๊ะ มาดูบทที่สองกันนะครับ บทที่สองก็เกี่ยวกับเนื้อหานะครับว่าจะทำเนื้อหายังไงให้เหมาะสมนะครับ แต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องเลือกดูนะครับว่าหัวข้อที่เรากำลังนำเสนอเนี่ยมันเป็นกระแสอยู่แต่มันอาจจะผิดกฎหมายก็ได้นะนะ เราก็ต้องทำให้เหมาะสมนะครับ โอเค บทที่สามนะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ ก็จะบอกนะครับว่าจะมีกรณีใดๆบ้างนะครับ ที่จะโดนขึ้นศาลนะฮะนะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อให้เรานะครับ ศึกษาอีกสี่ประการนั่นเองนะครับ กดไปตามนี้เลยนะครับ ไม่ยากครับ ศึกษาเอานะครับ เพราะว่าการทำคลิปลง YouTube กับคลิปลงในโซเชียลอื่นๆ ก็ใช้หลักการเดียวกันนั่นเอง ซึ่งเรานะครับต้องทำให้ถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกนะจ๊ะ ตามนี้เลยครับ ลิขสิทธิ์มันนะ มันรุนแรงนะครับ เดี๋ยวนี้นะ โอเค มาดูบทต่อไปนะครับ บทที่สี่นะครับ เกี่ยวกับความเชื่อผิดๆนะครับว่า เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ย มัน บางทีว่า เอ้ยเราก็นะหนึ่งวิสองวิคงไม่โดนหรอก ไม่ใช่ครับ มันโดนตั้งแต่วิแรกเลยนะเนี่ย <laughs> มันโดนตั้งแต่วิแรกเลยนะ อืม จะเอาภาพเอาเสียงอะไรนะครับ ไปนะครับ อันตรายมากครับ ถ้าช่องเรานะครับ ผ่านกฎ สี่พัน ชั่วโมงครับ แล้วทำกำลังสร้างรายได้นะ โดนข้อนี้ไปนี่เข้าไปนะ จบเลยฮะ รายได้ก็จะถูกลดนะครับ หรืออาจจะ โดนหักค่าลิขสิทธิ์นะครับ ไปให้เจ้าของลิขสิทธิ์นั่นเอง ถ้าหนักสุดก็คือโดนลบคลิป หรือรุนแรงมากก็คือใบแดงนะครับ ลบช่อง อันนี้จบข่าวเลยนะ ต้องไปทำช่องใหม่นะจ๊ะ แต่ถ้า โดนแบนยัน ไอ พี นี่ก็ ไม่รู้ครับ ต้องเปลี่ยนค่ายเน็ต <laughs> นะจ๊ะ โอเค ส่วนบทที่ห้าก็ไม่มีอะไรมากครับ ทำข้อสอบประมาณ สาม สี่ ห้า ข้อนะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ เนื้อหาดีๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ